Face channel. Please like and subscribe. Thank you.
ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือหน้าตาของ Face Lock Lady Batman นะที่ผมสเก็ตออกมาจากต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปเต็มนะฮะว่าผมสเก็ตภาพของ Face Rock Lady Batman ออกมาได้ยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับที่ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นไม้เหมือนกับต้นโพนะเพื่อนที่เขาสามารถกินได้นะครับ ก็ชาวบ้านก็จะเอามา รับประทาน นี่ ถ้าเป็นยอดของมันก็จะเป็นยอดแบบนี้ ชาวบ้านก็จะเอามารับประทาน สามารถกินได้เอามาแกงกินได้ แต่สำหรับวันนี้สิ่งที่ผมจะพาขึ้นมาดูก็ จะเป็น ใบหน้าที่อยู่ติดกับต้นไม้ ซึ่งผมจินตนาการได้นะเพื่อน มันอาจจะมี ถ้าเกิดเราดูเป็นศิลปะก็ดูได้นะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดวงตา นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของปาก ตรงนี้เป็นจมูก แต่ก็ไม่สมบูรณ์นะ มันยังไม่มีดวงตาอีกฝั่งหนึ่ง อ่า แต่ถ้าเกิดมันมาดูฝั่งนี้นะเพื่อน ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นดวงตา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดวงตา ตรงนี้ก็เป็นปาก อันนี้ก็ ที่ผมจินตนาการได้นะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้เพื่อนดูมาดูฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เรามองเห็นอยู่ ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะเพื่อน ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ มันก็จะมีหลายหน้าตานะเพื่อน จากข้างบนเนาะ จากข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นรูปหน้าตาใช่ไหมเพื่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปดวงตา ดวงตา จมูก แล้วก็ปากนะครับ น่าจะออกเบี้ยวๆหน่อยหนึ่ง อันนี้ที่ผมเห็นนะ แล้วก็ส่วนข้างล่างนะเพื่อน อันนี้ก็เป็นแบบใหญ่เลย อันนี้เป็นหน้าแบบผู้ชาย ข้างบนเป็นหน้าผู้หญิง นี่ฮะ แต่ว่าดวงตาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะอันนี้เป็นจมูก แล้วก็จะเป็นปาก ส่วน เอ่อ ถ้าเกิดเรา ดูอีกอันหนึ่งก็ ก็ ก็อยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะ เนี่ยซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปใกล้ๆตรงนี้ ไม่รู้ว่าถ้าซูมใกล้ๆเราจะมองเห็น เหมือนไหม ให้ดูกัน มันก็จะมีบางจุดที่มองไม่เห็น อันนี้ก็คือหน้าตาข้างบนที่ผมมองเห็น โอเค ที่มองเห็นก่อน ใกล้ๆก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ม ล่างมา แสงก็มีส่วนนะฮะจะมองทำให้เรามองเห็นได้ชัด ส่วนตรงนี้ โอเค ได้ ส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดซูมเข้าไปชัดเกินไปก็จะมองไม่เห็น ก็ประมาณนี้นะ ผมพยายามไกล เช่นกัน เดี๋ยวเราจะแคปหน้าจอไว้นะฮะถ้าเกิดเรามองเห็น ฝั่งนี้ โอเคมือนิ่งๆหน่อย ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายไว้แล้วก็ซูม เดี๋ยวจะสเก็ตภาพให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ นะครับบนใบหน้าที่มองเห็นบนต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นต้นไม้ต้นนี้
เอาละครับเพื่อนเรามาเริ่มกันจุดนี้นะสำหรับต้นไม้นะครับ จุดนี้ สำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของใบหน้าที่ผมพบเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามี เยอะพอสมควรเลยนะครับเพื่อนแต่ว่าจะเอาที่ที่ผมคิดว่าเป็นสมบูรณ์ที่สุดนะฮะก็นี่ฮะ ก็เป็นลักษณะของ lady เหมือนกันนะเป็นผู้หญิงนะครับและนี่ก็คือโครงโครงหน้าของเธอ นะครับแบบคร่าวๆนะครับ โครงหน้าก็จะออกมาประมาณ นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นคางนะครับ คางจะฝั่งนี้ก็หน้าหน้าอาจจะ ติ่งตึงนิดหนึ่งทางตรงแก้มนะครับ อืม ก็นะครับเรามาดูใกล้ๆนะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นลูกตานะฮะลูกตาด้านนี้ก็ ออกออกมาค่อนข้างสมบูรณ์นะเพื่อนเพราะมีลูกตาที่ผมคิดว่าสวยงามนะฮะเป็นลูกตาโตๆนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ นะครับ แค่เห็น นะลูกตาได้ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ แค่ส่วนอันนี้ผมแบบ ใส่โครงสร้างแบบคร่าวๆนะเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสันจมูกของเธอ นะครับลักษณะของสันจมูกของเธอตรงนี้ก็จะเป็นแก้มนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปากนะครับส่วนที่เป็นปาก อันนี้ผมก็จินตนาการปากประมาณนี้นะครับเพื่อน นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผากนะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นทรงผม แต่ว่าผมอยากจะให้เห็นใบหน้าเป็นส่วนใหญ่นะส่วนส่วนโครงหน้าที่อื่นๆนี้ยังไม่เท่าไหร่นะฮะโอเคประมาณนี้ นะครับส่วนใบหน้าอื่นๆนะฮะเดี๋ยวก็ยังจะมีอีกนะครับ ใบหน้าอื่นเอาตรงที่ batman กันแล้วกันนะครับอันนี้ส่วนของ batman อันนี้ก็เป็นโครงสร้าง ของหน้า batman จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก นะครับหน้ากาก ของ batman มีลูกตาอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะลูกตาอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจมูกนะครับดั้งจมูกออกมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปากครับ นี่ปากอันนี้ก็คือลักษณะของ batman นะครับแล้วก็มันก็จะมีโจ๊กเกอร์อีกตรงนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะโฟกัสแค่จริงๆแล้วมีใบหน้าอยู่หลายๆใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกดูนะเพื่อนจะได้มองเห็นได้ได้ นะครับว่าเหมือนที่ผมมองเห็นไหมอ่ะเอา batman ออกก่อนนะครับ นี่ลักษณะโครงสร้างคร่าวๆของ batman นะฮะประมาณนี้เหมือนไหมครับเพื่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือ batman อ่าส่วนต่อไปนะ lady ข้างบนนะเป็นผู้หญิง ผมจะลองเอาออกก่อนนะเพื่อจะได้มองเห็นคร่าวๆนะฮะ ส่วนที่เป็นด้านใน เป็นไงฮะเพื่อนพอเอาไอ้ที่ผมสเก็ตออกนะฮะก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะ นะครับนะฮะนี่คือรูปรูปร่าง ของหน้าตาของผู้หญิงที่ด้านในนะ เดี๋ยวเอาโครงตรงนี้ออกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น นะลักษณะของหน้าตาเธอครับ batman ถ้าดูอย่างนี้ก็ ดูดีนะเพื่อน นะ batman เป็นไงครับ batman นี่ครับ lady อืม ครับเพื่อน สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนครับบ๊ายบายครับผม